ไปดูปัญหาชีวิตของคนรวยๆสักตระกูลหนึ่งสิครับ
สมบัติเยอะๆอ่ะ
ตระกูลที่มีความมั่งคั่งเยอะๆ ถ้าบริหารจัดการกันไม่ดีจัดสรรปันส่วนกันไม่ดี
เออแตก
แม้กระทั่งจัดสรรปันส่วนกันไปแล้ว
ล้าวละเอียด
บางครั้งก็ยังมีปัญหา
ใช่สมบัติเยอะไปไง
ก่อนหน้านี้เราเคยได้เห็นข่าวแล้วใช่ไหมฮะว่าครอบครัวของคุณเกษมณรงค์เดชใช่ไหม
ค่ะ
แตกละเอียด มีลูกชายคนหนึ่งนพณรงค์เดชใช่ไหม
ค่ะ
ขัดแย้งกับไม่ใช่แค่พี่น้องนะขัดแย้งกับพ่อด้วย
พ่อ ใช่ฟ้องร้องกัน
ถึงขนาดมีคดีฟ้องร้องกับพ่อกับพี่กับน้องตัวเองเอ็นลงตรงนางไปหมด
ใช่ อืม
และคำฟ้องในบางคดีของคุณนพเนี่ย รุนแรงถึงขั้นจะเอากันถึงตายนะคือจะเอาพี่ติดคุกอ่ะ
อืม
โอ้ ไปกันใหญ่พ่อก็เสียใจตามระเบียบ
ค่ะ
คราวนี้ไปกันอีกตระกูลหนึ่งดีกว่า
อืม
เรื่องนี้พาดหัวข่าวว่ายับอีกตระกูลสามพี่น้อง
ค่ะ
ดุสิตธานี
อ่า
สามพี่น้องดุสิตธานีด้วยความเคารพนะ
โรงแรมโรงแรมนะ
ถ้าพูดถึงดุสิตธานี
ธุรกิจโรงแรม
ผู้สร้างตำนานดุสิตธานีก็คือท่านผู้หญิงชนัทเปียอุย
ชนัทปิยะอุยทุกคนจะจำได้นะตอนที่ท่านอยู่มีบทบาทสำคัญนะเครือดุสิตกับ
จำได้ไหม
ท่านผู้หญิงชนัทเนี่ย
ถ้าย้อนกลับไป ในยุคป๋าเปรมนะ ประวัติศาสตร์การเมืองประเทศไทยในยุคในสมัยของป๋าเปรมเนี่ยก็จะมีอีลิทกลุ่มหนึ่ง ที่มีความมุ่งมั่นมีความศรัทธา มีความ รักเทิดทูนในตัวป๋าเปรมอยู่กลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
อีลิทกลุ่มนั้นก็มีท่านผู้หญิงชนัทเปียอุยรวมอยู่ด้วย
อืม
จำได้ใช่ไหม
ค่ะจำได้
ท่านผู้หญิงชนัทเปียอุยเนี่ย ท่านก็มี ลูกอยู่3คน
ค่ะ
เป็น1ชายกับ2หญิง
ใช่แล้ว นี่ไงรูปนี้จะจำได้เพราะตอนแต่ก่อนไปโรงแรมดุสิตตอนที่ท่านอยู่เจอบ่อยๆด้วยนะอืม
แต่คราวนี้ท่านก็เสียไป
ค่ะ
เมื่อปี 2563 ทีนี้
ค่ะ
ก่อนที่ท่านผู้หญิงชนะเปียอุยท่านจะเสียท่านก็ จัดการเรื่องทรัพย์สินเอาไว้
แบ่งสรรปันส่วน
ไม่ใช่
เรียกว่าอะไร
มันเริ่มจากการตั้งบริษัทของกงสี
อ่ะใช่ อืม
เริ่มจากการตั้งบริษัทของกงสีขึ้นมา1 บริษัท
ค่ะ ค่ะ
บริษัทนั้นมีชื่อว่าบริษัทชนัทและลูก
อ่าชัดเจน
ชนัทและลูก
อืม
บริษัทชนัทและลูกก็จะเป็นบริษัทของกงสีแล้วก็เข้าไปถือครอง
ค่ะ
หุ้นในบริษัทต่างๆถือครองทรัพย์สินในที่ทางต่างๆรวมถึงเข้าไปถือครองหุ้นใหญ่ในบริษัทดุสิตธานีด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้ไปดูผู้ถือหุ้นของบริษัทกงสีของตระกูล
ของ ชนะและลูก
ปิยอุยกันสักนิดหนึ่ง
อืม
โอเค นี่ก็คือโครงสร้างผู้ถือหุ้นในบริษัทกงสีที่ท่านผู้หญิงได้ทำเอาไว้ก่อนที่จะเสียเมื่อปี 63 นะ
ค่ะ
ก็ลูกๆทั้ง3คนก็ไล่เลี่ยกันหมดนะ
ได้หุ้นอ่ะ
ก็คือคุณชฎิล โทณวณิกนี่เป็นลูกชายคนโต
ใช่ 25.4%
คุณสินีเทียนประสิทธิ์
26.57%
คุณสุนงสารีรัฐวิภาค
21.62%
ขณะเดียวกันหุ้นอีกจำนวนหนึ่งกลมๆคือ 25% ท่านผู้หญิงชนะท่านก็เอากองมรดก
ค่ะ
ของท่านผู้หญิงเองเข้ามาถือหุ้น
ถือหุ้นในส่วนนี้ 24.99
ก็ถือหุ้นในนามกองมรดกท่านผู้หญิง
กองมรดกใช่ค่ะ
ก็เป็นกงสีซ้อนกงสีนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ในกองมรดกท่านผู้หญิงสามพี่น้องก็มีส่วนร่วมอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเอาไอ้กองมรดกที่มันเป็นของกงสีของสามพี่น้องเนี่ยเข้ามาถือหุ้นในบริษัทของกงสีอีก 24.99 ก็คือ 25% นั่นแหละ
25
สรุปก็คือ3ลูกกับ1กองมรดกก็ถือหุ้นในระดับที่ใกล้เคียงกันหมด
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอเคไอ้เศษเล็กเศษน้อยเนี่ย ก็คือแต่ละคนก็มีลูกๆใช่ไหมไอ้เศษเล็กเศษน้อย 0.1% 1% อะไรประมาณเนี้ย บางคนก็โอนไปให้ลูกๆหลานๆถือแทน แต่หลักๆคือ3พี่น้อง รวมถึงกองมรดกเป็น4
ค่ะ
4ส่วนเนี่ยถือเท่าๆกันโอเคแต่คราวนี้โฟกัสไปที่บริษัทดุสิตธานี
ค่ะ อ่า
ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนและก็ลามเข้าไปที่ตลาดหุ้นเล่นเอา
ค่ะ
นักลงทุนในตลาดหุ้นสนั่นหวั่นไหวไปด้วย
ใช่ค่ะเริ่มร้องแล้ว
พลอยถูกกระทบจากศึกสายเลือด ตระกูลดุสิตธานีไปด้วย
ค่ะ
ไปดูกันนะครับ
มาดูนะคะหุ้นในส่วนของดุสิตธานีเป็นไงบ้าง
โอเค ในส่วนของดุสิตธานีอันดับหนึ่ง
ตามลำดับ บริษัทชนะและลูกจำกัดนะคะถือหุ้นอยู่ในสัดส่วน 49.74% ตามมาด้วยบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน 17.09% แบงก์กรุงเทพ 4.06% ชื่อคุณวิชิตชินวงศ์วรกุล 3.87% และชื่อจารุณีชินวงศ์วรกุล 2.09%
สรุปก็คือตระกูลชินวงศ์วรกุลถือหุ้นอันดับถ้ารวมกันแล้วนะถือหุ้นอันดับ3แบงก์กรุงเทพอันดับ4อันดับ2คือเซ็นทรัลพัฒนา
5 อันดับแรก ใช่ค่ะ
<coughs> แต่ก็แค่17 ชนะและบุตรเนี่ย49ผมเชื่อว่าพี่ๆน้องๆในตระกูลดุสิตยังจะถือในนามส่วนตัวอีกจำนวนหนึ่ง
17 ใช่ ก็น่าจะเกินครึ่ง
รวมแล้วเชื่อว่า ลูกๆของท่านผู้หญิงรวมหุ้นทั้งหมดทั้งในส่วนกงสีและส่วนตัวมันเกิน50 อยู่แล้ว
เกินครึ่ง เกินครึ่ง
โอเคนี่เราเห็นโครงสร้างแล้วใช่ไหมแต่คราวนี้ไปดู
ค่ะ จุดแตก
ความขัดแย้งในกลุ่ม3พี่น้องสักนิดสิครับต้องเรียกว่า มันแตกหักแล้วล่ะตอนนี้มันแตกหักแล้วล่ะ โอเค
ค่ะ
นับจากวันแม่ ก็คือท่านผู้หญิงชนะปีอุยตายเมื่อปี 63 นี่ผมใช้ศัพท์บ้านๆนะ
เออ
นับจากวันแม่ตายเมื่อปี 63 ก็เกิดความขัดแย้งในกลุ่ม3พี่น้องแรงมาก
ค่ะ รุนแรง
คุณชนินทร์ โทนวนิก
พี่ชายคนโต
ไปแต่งงานกับ
คุณวิภาดาณสงขลา
ลูกสาวตระกูลณสงขลา
ค่ะ
คนรองเป็นผู้หญิงคุณสินีเทียนประสิทธิ์ก็แต่งกับคุณ
ทิตินันเทียนประสิทธิ์ก็เลยเป็นนามสกุลเทียนประสิทธิ์ไง
คนที่สามน่าสนใจนะ
ใช่ค่ะ
สุนงสาลีรัฐวิภาค
แน่นอนค่ะต้องแต่งงานกับคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคก็ได้นามสกุลเนี้ย
โอเค ขีดเส้นใต้ที่ชื่อสุนงนะ
ค่ะ
ขีดเส้นใต้ที่ชื่อที่นามสกุลสาลี
สาลีรัฐวิภาค
รัฐวิภาคนะโอ้โห สามพี่น้องเขาขัดแย้งกันรุนแรงมากเลยนะ
จุดเริ่มต้นที่หักกันแรงๆปีนี้เอง
ทีนี้ความขัดแย้งระหว่างสามพี่น้องเนี่ยมันถึงจุดสุกงอมในช่วงต้นปีนี้
ปี68
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2568 กุมภาปีนี้ ปรากฏว่าสินีสุนงเขาแท็กทีมกัน
ค่ะสองสาวสองพี่น้อง
เมื่อเขารวมเสียงเขาก็สามารถโหวตปลดพี่ชายคนโต
พี่ชายตัวเองคุณชนิน
โหวต ชนินออกจากความเป็นกรรมการบริษัทชนัทและลูก
นี่ไงก็สองเสียงต่อหนึ่งเสียง
ปลดเลย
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 ปลดออกจากกรรมการ
ปลดออกจากกรรมการเลย คือนับอย่างไรถ้าน้องๆทั้งสองคนเขาแท็กทีมกัน
เขาสองเสียงใช่เขาสองเสียงไงรวมกันไงเขาก็ชนะ
พี่ก็ตาย พี่ก็ตาย พี่ก็ตายถูกไหม
ใช่
พี่ก็ตายอย่าลืมนะ หุ้น 25% ที่ถือในนามของกองมรดกท่านผู้หญิงชนัทมันก็มีสิทธิ์มีส่วนของสินีของสุนงอยู่ด้วย
สามคนมีสิทธิ์หมดเพราะเป็นลูกถูกไหม
นับไปนับมานับไปนับมา เสียงข้างมาก
ถ้าสองเสียงโหวตไงก็ใช่
โหวตปลดเอาชนินพี่ชายคนโตออกจากกรรมการชนัทและลูก
ก็ต้องแพ้อยู่แล้วคุณชนิน
มัน ถ้าจำกัดความขัดแย้งเพียงแค่นั้น
มันก็ไม่เป็นไร
แต่คราวนี้ความขัดแย้งมันลามเข้าไปที่บริษัทดุสิตธานี
นี่ไงในตลาดหลักทรัพย์
มันก็เป็นปัญหา ที่เป็นปัญหาก็เพราะว่าดุสิตธานี
เป็นบริษัทในตลาด
ต่อท้ายด้วยจำกัดมหาชน
เป็นบมจ.
อยู่ในตลาดหุ้น
ใช่เป็นบมจ.อยู่ในตลาดหุ้นคนเขาไปซื้อหุ้นดูสิกันเยอะแยะมากมาย
มีนักลงทุนจำนวนมหาศาลที่เข้าไปลงทุนซื้อหุ้น ไปลงทุนซื้อหุ้นดุสิตธานีเอาไว้
ถูกค่ะ
เวลาพี่น้องเขาตีกันจนหัวล้างข้างแตกก็เรื่องของพี่น้อง
ค่ะ
แต่ มาตีกันในบริษัทดุสิตธานีด้วย
เป็นเรื่องสิ
โอ้ มันเป็นเรื่องที่
มหาชนที่เขาถือหุ้นบริษัทคุณเนี่ยเขาได้รับผลกระทบอ่ะ
โอ้
ใช่ไหมอันนี้แหละมันจุดตรงเนี้ย
ที นี้เอาละครับมาดูกันนะ กุมภา68สินีสุนง โหวตปลดชนินออกจากกรรมการชนัทและลูก
อ่า
เมษายน 2568 มีการเรียกประชุมใหญ่สามัญประจำปีบริษัทดุสิตธานี
ค่ะ ค่ะ
ปกตินะในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีเนี่ยทุกบริษัทเหมือนกันหมด
ค่ะ
วาระที่น่าสนใจก็คือ วาระรับรองงบการเงินของปีที่ผ่านมา
ก็สิ้นสุดณธันวาใช่ไหม67
ถ้าประชุมเมษา68 ก็คือการรับรองงบการเงินในรอบปี 2567
ใช่มกราถึงธันวา67
ขณะเดียวกันอีกหนึ่งวาระที่สำคัญไม่แพ้กัน รับรองผู้สอบบัญชีสำหรับทำหน้าที่ในการตรวจสอบบัญชีของบริษัทในรอบปี 2568
ใช่มันต่อเนื่องไง
ตอนนี้กัน
ต่อเนื่องมันต้องทำต่อเนื่อง
รับรองงบปี 67 รับรองผู้สอบบัญชีปี 58 ปี
สอบบัญชีปี
68
68ปีต่อมา
ปรากฏว่าชนัทและลูกภายใต้การควบคุมของสินีและสุนงใช้สิทธิ์ผู้ถือหุ้นใหญ่
ค่ะ
โหวต
โหวตค่ะ
ไม่รับรองงบการเงินปี 67 ของดุสิตธานี ไม่รับรองการแต่งตั้งผู้สอบบัญชีปี 68 ของดุสิตธานี
จบเลย
ตายเลย
จบเลยผู้ถือหุ้นเหวอเลยอ้าวทำไมมาทะเลาะกันแล้วมาบานปลายขนาดนี้
หมายความว่าดุสิตธานีไม่สามารถที่จะส่งงบ 68 ต่อ
ได้ทัน
ส่งงบ 67 ต่อตลาดหุ้น
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ไม่สามารถส่งงบไตรมาส 1 ปี 68 ให้กับตลาดหุ้นตามกำหนด
เพราะไม่มีผู้สอบบัญชีอ่ะ ไม่รับรองผู้สอบบัญชีอ่ะ
เมื่อเป็นดังนั้นตลาดหุ้นไฟบังคับก็เลยแขวนป้าย SP ห้ามซื้อขายหุ้นดุสิตธานีชั่วคราว
ใช่ค่ะจนกว่าเขาจะเคลียร์ตรงนี้จบอะ
ทีนี้จะมีการประชุมผู้ถือหุ้นดุสิตธานีอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่
28 พฤษภา
28 พฤษภา
ใช่ค่ะเขาจะลงตัวกันเรียบร้อยไหม
วันที่ 28 พฤษภาจะมีการประชุมใหญ่ สามัญประจำปีผู้ถือหุ้นดุสิตธานีกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะจบไม่จบ
นี่ไง
จะจบไม่จบ
นี่แหละเขาลุ้นกันอยู่เพราะตอนนี้
คำถาม
จะได้ลุ้นปลด SP ด้วย
ก็คือคุณสินีคุณสุนง คิดอะไรอย่างไร จึง ใช้สิทธิ์ความเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในนามของชนัทและลูกโหวตไม่รับรองงบการเงิน
เล่นเกม ไม่รับรองงบการเงิน
โหวตไม่รับรองการแต่งตั้งผู้สอบบัญชีไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเขาเล่นเกมอะไรหรือเขาต่อรองอะไรอันนี้เราไม่รู้นะ เป็นเกมต่อรองอะไรหรือเปล่า
ถ้าจะขยี้ถ้าจะปิดล้อมคุณชนิน อย่างน้อยก็นึกถึง คนถือหุ้น
คนที่ไปซื้อหุ้นบริษัทคุณหน่อย
ผู้ถือหุ้นรายย่อยตาดำๆ
เขาไม่รู้เรื่องด้วย
ที่เขายืนอกสั่นขวัญแขวน
ใช่เพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องด้วยแล้วเขาก็มีความหวังกับหุ้นที่เขาไปซื้อนะ
โอ้แย่จังนะ อะไรกันนะกันนะ
เป็นข่าวเศร้าเช่นกันนะคะสำหรับคนรวย
จนก็มีปัญหา รวยก็มีปัญหา
รวยเยอะไปก็เลยมีปัญหาเยอะ
เราไม่ได้ไปก้าวล่วงส่วนบุคคลของใครนะ
แต่มันกระทบตลาดหุ้น
ผมถือว่าดุสิตธานีเป็นบริษัทมหาชนอยู่ในตลาดหุ้น
ถูกต้อง
ดังนั้นสื่อควรมีสิทธิ์เข้าไปส่องความเป็นไปในดุสิตธานี
เพราะคนที่ซื้อหุ้นมหาชนทั้งหลายเนี่ยเขาได้รับผลกระทบโดยตรงค่ะ
ถูกต้อง
พักก่อนนะ
แย่จัง นะ
พักก่อนเนอะ
ครับ